การอ่านออกเสียงคำ เตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่เจ็ด คำที่หนึ่ง ค้าขาย คำที่สอง บะหมี่ คำที่สาม ผักกาด คำที่สี่ ซ่อนหา คำที่ห้า โน้ตบุ๊ก คำที่หก พื้นที่ คำที่เจ็ด นางเอก คำที่แปด ทำงาน คำที่เก้า เบิกบาน คำที่สิบ สังคม คำที่สิบเอ็ด คนป่วย คำที่สิบสอง อมยิ้ม คำที่สิบสาม ต่อเนื่อง คำที่สิบสี่ เที่ยงวัน คำที่สิบห้า โอกาส คำที่สิบหก บำนาญ คำที่สิบเจ็ด ประจำ คำที่สิบแปด กรอบรูป คำที่สิบเก้า ฉลาด คำที่ยี่สิบ สมัย แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ